ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานจ้างเหมาบริการ ตำแหน่งบรรณารักษ์ ครั้งที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาว Yuwaret saengngam ตำแหน่งบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดรัง สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม
ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง คุณภาพการจัดทำแผน ปฏิทินการปฏิบัติงาน ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดรัง เริ่มก่อตั้ง สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อาคารสองชั้น เลขที่ สองสามเจ็ด หมู่ สิบ ตำบลกุดรัง อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม โดยมีบุคลากร นางสาว Yuwaret saengngam เป็นเจ้าหน้าที่ห้องสมุด การให้บริการของห้องสมุดประชาชน มีจำนวนคอมพิวเตอร์ สอง เครื่อง อินเทอร์เน็ตฟรี ไวไฟ มีมุมสืบค้น อุปกรณ์สำนักงาน ไว้ให้แก่ผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนอย่างทันสมัยและทั่วถึง มีระบบการยืมคืนหนังสือสื่อ ผ่านระบบเชื่อมโยง แอล อาร์ แอล เอส ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดรัง การให้บริการส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด ห้าสิบ คนต่อเดือน สมาชิกใหม่ห้องสมุดประชาชน ยี่สิบ คนต่อเดือน และมีการจัดทำระบบเชื่อมโยงเป็นปัจจุบัน มีข้อมูล แผนปฏิบัติการห้องสมุดประชาชนที่เป็นปัจจุบัน
ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง แผนปฏิบัติการห้องสมุดประชาชน มีการศึกษาข้อมูล กฎหมาย ระเบียบ คำสั่ง และแนวทางที่เกี่ยวข้อง ในการปฏิบัติงาน เพื่อการประกอบการจัดทำแผน การจัดทำแผนตามกำหนดเวลา มีการจัดทำแผนโดยคำนึงถึงทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีเนื้อหาถูกต้อง ครบถ้วน ง่ายต่อความเข้าใจ สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้จริง ตัวชี้วัดที่ สอง ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุดประชาชน มีแผนการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุด มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุดไม่น้อยกว่า สอง ครั้งต่อเดือน โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมบ้านหลังเรียน สอง กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษาสกร เป้าหมายจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่น้อยกว่า สิบ คน และกิจกรรมบันทึกเล่มโปรดของครูและนักศึกษาสกร ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความพึงพอใจในระดับร้อยละแปดสิบ มีการสรุปผลการจัดกิจกรรมประจำเดือน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เคลื่อนที่ร่วมกับภาคีเครือข่าย มีแผนการดำเนินงานการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างน้อยเดือนละ หนึ่ง ครั้ง สองจุดสาม กิจกรรมพัฒนาห้องสมุดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space มีทรัพยากรสารสนเทศ ทั้งสิ่งพิมพ์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ที่เนื้อหารูปแบบที่หลากหลาย ทันสมัย เหมาะสมเพียงพอและสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ จัดบรรยากาศในห้องสมุดให้โล่งกว้าง มีมุมบริการต่างๆที่เป็นสัดส่วน ทันสมัย สดใส น่าใช้บริการ และเหมาะสมกับการเรียนรู้อยู่เสมอ สองจุดสี่ การดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน มีแผนการหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชนไม่น้อยกว่า สอง ครั้งต่อเดือน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในบ้านหนังสือชุมชน สอง ครั้งต่อเดือน เช่น การอ่านสร้างอาชีพ การหมุนเวียนสื่อหนังสือพิมพ์ สองจุดห้า การดำเนินงานโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่และการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการประสานความร่วมมือในการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการจัดกิจกรรมโครงการอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย สอง ครั้งต่อเดือน เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่เชิงรุก กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ห้องสมุด ดีลิเวอรี่ และรถโมบายเคลื่อนที่จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การดำเนินงานแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญา มีการสำรวจและจัดทำทำเนียบอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งต่อเดือน พร้อมทั้งเผยแพร่สู่สาธารณชน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ร่วมกับสกลตำบลอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งต่อเดือน ตัวชี้วัดที่ สาม การปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมประชุมในหน่วยงานสถานศึกษา ตามที่ได้รับมอบหมายการทำงาน ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะทำงาน และหัวหน้ากลุ่มงานการเรียนรู้ตลอดชีวิต แต่งตั้งเป็นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ และคณะทำงานตามคำสั่งของสกลประจำจังหวัด และสกลระดับอำเภอ การร่วมดำเนินการ หรือร่วมกิจกรรม หรือการให้บริการกับหน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานสกล การร่วมดำเนินการ ร่วมกิจกรรม กับภาคีเครือข่าย การปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ด้วยความเสียสละและตั้งใจยิ่ง ตัวชี้วัดที่ สี่ คุณภาพของผลงาน ร้อยละความพึงพอใจของกิจกรรมทั้งหมดในปีงบประมาณ มีความพึงพอใจมากขึ้นไปร้อยละแปดสิบ การจัดลำดับความสำคัญและเร่งด่วนของงาน ดำเนินไปตามแผนงาน การปฏิบัติงานตามกำหนดเวลา การนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้มีความถูกต้องสะดวกรวดเร็วแก่ผู้ใช้บริการ ตัวชี้วัดที่ ห้า ความสำเร็จของการสรุปผลการปฏิบัติงาน และเสนอแนวทางการปรับปรุงและพัฒนาผลการปฏิบัติงาน Best Practice มีการนำข้อมูลมาวิเคราะห์จัดหมวดหมู่สำหรับการสรุปผลการปฏิบัติงาน มีการสรุปผลการปฏิบัติงานต่อผู้บังคับบัญชา มีข้อเสนอแนะแนวทางการพัฒนาและการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดสอง ผลการปฏิบัติงานที่ดี บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน ได้เข้าร่วมประกวดหนึ่งบรรณารักษ์หนึ่งนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านหนังสือในสวน Reading in the Park เนื่องในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดห้องสมุด Co-Learning Space ประเภทห้องสมุดประชาชนอำเภอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาว Yuwaret saengngam บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดรัง ได้รับรางวัลประชาสัมพันธ์ เผยแพร่กิจกรรมการดำเนินงานการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อันดับที่สอง ประเภทบรรณารักษ์ ประจำทุกเดือน ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มีการจัดทำเว็บไซต์เผยแพร่ข้อมูลแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นอำเภอกุดรัง มีการจัดทำแอปพลิเคชัน เอ็ม เค เอ็ม Mobile Library โดยการจำลองห้องสมุดเสมือนจริง เอ อาร์ ไว้ในแอปพลิเคชัน เพื่อความสะดวกเข้าถึงการรับบริการได้ทุกที่ทุกเวลาของห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดรัง